สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ อยู่ที่สวนกล้วยเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศยามเช้า วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ นี่นะครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์พระราชทานนะครับ หรือว่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ ที่ผมนิยมชอบปลูกสายพันธุ์นี้นะครับ เท่าที่ดูก็คือต้น ต้นไม่สูงมากนะครับ ความสูงอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ผลผลิต ต่อเครือก็ประมาณสัก สิบห้า หวีนะครับ โดยประมาณ สิบห้า หวีก็ถือว่ามากแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบางคนที่เขาบำรุงปุ๋ยบำรุงน้ำได้ดีเนี่ยก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ หวีได้นะครับ นี่ก็เป็นความโดดเด่นของกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์นี้นะครับ แปลงนี้ที่ปลูกไว้ก็มีอยู่ สี่สิบ ต้นนะครับ โดยขุดจาก ต้นแม่พันธุ์ที่อยู่ทางนู้นนะครับ ที่ปลูกไว้ในคันนา เอามาขยายตรงนี้ ถ้าก็มีเพื่อนๆนะครับ ก็สอบถามมาว่าเอ๊ะปลูกเยอะเนี่ยจะ เอาไปขายที่ไหนอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าขายที่ไหนก็ปลูกไว้ก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ที่บ้านก็ พ่อก็จะเก็บผักนะครับ ใส่ รถซาเล้งไปขายตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ในตำบลในหมู่บ้านไม่กี่หมู่บ้าน ผักก็มีเยอะนะครับ หลาย หลายถุงหลายขนาดหลายราคาก็ขายหมดทุกวันนะครับ แล้วก็บางครั้งถ้ามีกล้วยก็นำกล้วยออกไปขายด้วยนะครับ เราก็มองดูแล้วว่าการปลูกประมาณนี้เนี่ยก็สามารถขายในชุมชนขายในหมู่บ้านต่างๆได้ โดยที่เราไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ เพราะว่า กล้วยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เฉลี่ยดูแล้วเนี่ยถ้า กล้วยแก่จัดแล้วก็ ตกเครือมันก็ไม่พร้อมกันนะครับ การเก็บ กล้วยก็ไม่น่าจะพร้อมกัน ก็จะประมาณสัก สองวันครั้ง ห้าวันครั้ง หรือสัปดาห์ละสองครั้งโดยประมาณ เท่าที่สังเกตดู เพราะว่ากล้วยมันไม่ใช่กล้วยปลูกโดยเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ถ้ากล้วยปลูกโดยการเพาะเนื้อเยื่อเนี่ย แป๊บเดียว กล้วยมันจะออกพร้อมกันนะครับ กล้วยมันจะออกให้ผลผลิตพร้อมกัน เราต้องเก็บ ให้ทันในวันนั้น แต่กล้วยที่เราขุดหน่อมาปลูกนะครับ มัน ไม่มีความแน่นอนความตายตัวในการ เก็บเอาไปขายนะครับ ก็ไม่เป็นไร มันทำให้เรายืดหยุ่นในการขายได้ นี่นะครับ บรรยากาศอย่าง อย่างที่เห็นครับ สวยงามร่มรื่นนะครับ บางทีความสุขมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองนะครับ ความสุขมันขึ้นอยู่กับธรรมชาติโดยรอบของเราที่เราสร้างขึ้นมา โดยน้ำพักน้ำแรงนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ฟ้าครึ้มๆหน่อยนะครับ ฝน ตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่ก็ตกแบบพอจะเปียกดินนะครับ ก็อยากให้ตกแรงๆจนมีน้ำในทุ่งนา แต่ตอนนี้มันมัน แทบจะไม่มีนะครับ ตกแป๊บเดียวน้ำมันก็แห้งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสระจิ๋วนะครับ บ่อสระจิ๋วที่ขุดโดย เขาเรียกว่าอะไร กรมพัฒนาที่ดินอะไรเนี่ย ที่เขาขุดให้แล้วก็ออกคนละครึ่ง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้เงิน สองพันห้าร้อย บาท อันนี้เขาขุดลึกอยู่ประมาณสักสามเมตรได้แล้วมั้งครับ น้ำก็ ยังไม่ลดเลยก็เนี่ย น้ำก็อยู่เท่านี้ปกติ ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้ก็อยู่เท่านี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ปลูกหญ้า รอบๆนะครับ ก็จะเป็นหญ้า เนเปียนะครับ ปลูกรอบ รอบสระนะครับ ปลูกรอบสระเพื่อกันดินกัดเซาะดินพังทลาย หลายคนก็ถามว่า เอ๊ะ ถ้าปลูกหญ้าแฝกจะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าปลูกหญ้าแฝกเราก็ไม่มีต้นพันธุ์นะ อันนี้ต้นหญ้าเนเปีย หาได้ง่ายแถวนี้นะครับ ก็เอามาแปะๆไว้มันก็เกิดนะครับ ก็ดินก็ไม่พังนะครับ ก็ถือว่ากันหน้าดินพังทลายได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงอาจจะไม่สู้หญ้าแฝกนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นหญ้าที่มีรากเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับหญ้าเนเปีย นี่ครับ ตรงนี้ก็ปลูก กล้วย สี่สิบ ต้นนะครับ สี่สิบ ต้น จุดตรงนั้นก็จะเป็นฟักทองปลูกแซมไว้กลางนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ